สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะมาพบกับผู้จัดการฝ่ายขายคุณแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะแอนจะพาคุณลูกค้านะคะ มาพบกับการรีวิวนะคะ ในส่วนของตัวรถมิตซูบิชินะคะแคปเตี้ยนะคะ ตัวนี้จะเป็นโรเดอร์นะคะ ซึ่งสนนราคาสวยๆเลยนะคะ อยู่ที่ 626,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจอดอยู่จะเป็นตัว a t i v นะคะ และตัวนี้ค่ะบอกเลยค่ะว่าใหม่แกะกล่องเลยนะคะ นอกจากจะเครื่องยนต์ใหม่แล้วนะคะ ช่วงล่างก็ใหม่ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ 150 แรงม้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ และเรายังมีในส่วนของโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ด้วยการเรามีเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์ค่ะ และดอกเบี้ยพิเศษนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่น่ารักของเราค่ะ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 1.49%เท่านั้นเองนะคะ เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เรายังมีเป็นในส่วนของสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ นั่นก็คือสิทธิ์ของลูกค้าเก่าของเรานั่นเองนะคะ ลูกค้าเก่ามิตซูบิชิรับส่วนลดเพิ่มจุกๆไปเลยค่ะ อยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ ยังนะคะยังไม่พอค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรค่ะ เราก็ยังมีเป็นในส่วนของส่วนลดเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะคะ อยู่ที่ 10,000 บาทอีกเช่นกันค่ะ อย่าลืมนะคะคิดถึงรถคิดถึงเราค่ะ เดี๋ยวแอนจะพาคุณลูกค้าไปดูนะคะ ว่าการรีวิวนะคะของเรามีอะไรบ้าง ออปชันที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ พร้อมกับแคมเปญจุกๆเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ไปฟังคลิปเต็มได้เลยค่ะ
มาค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ มิตซูบิชิไทรทันแคปเตี้ยของเรานะคะสนนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 622,000 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะและในส่วนของตัวนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าใหม่แกะกล่องทุกมิติกันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ค่ะ ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะคะ 2.4 ลิตรค่ะ ตัวนี้นะคะวางกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้า 3,500 รอบต่อนาทีค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าปฏิวัติความแรงใหม่พร้อมลุยทุกความท้าทายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการที่พัฒนาในส่วนของบอดี้ใหม่หมดทุกมิตินะคะ พร้อมในส่วนของตัวกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ใหม่ค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนตัวแชสซีนะคะ ที่เป็นแชสซีใหม่ขนาดใหญ่แข็งแรงขึ้น และก็น้ำหนักเบาลงนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเขาเรียกว่า Mega Frame ค่ะคุณลูกค้าค่ะ และสำหรับคุณลูกค้านะคะที่อยากแต่งหล่อแต่งซิ่งค่ะ บอกเลยนะคะว่าโหลดได้เต็มพิกัดค่ะ จัดหนักจัดเต็มพร้อมทุกความแกร่งเลยนะคะ พร้อมระบบกันสะเทือนอิสระแบบปีกนก 2 ชั้น และด้านหลังนะคะเป็นแบบแหนบแผ่นซ้อนค่ะลูกค้า สำหรับรุ่นใหม่นะคะ จะมีวงเลี้ยวแคบสุดเลยค่ะที่ 5.9 นะคะ และก็ในส่วนของตัวล้อกระทะนะคะ เป็นล้อกระทะขอบ 15 ค่ะ แล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะมีอย่างที่แอนแจ้งไปก็คือมีทั้งหมด4สีนะคะ ซึ่งคันที่เรามารีวิวเนี่ยนะคะ จะเป็นสีเทาดำค่ะลูกค้า สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นดิสเบรกด้านหน้าแล้วก็เป็นดรัมเบรกด้านหลังนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะถือว่าประหยัดน้ำมันมากเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าสำหรับการทดสอบของ Mitsubishi นะคะ ตัวนี้ค่ะ จะมีอัตราการสิ้นเปลืองนะคะ 20 บวกบวกบวกกันเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ จริงๆตัวเดิมของตัวรถรุ่นนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัว A-T นะคะ จะไม่มีกันชนด้านหลังนะคะ แต่ว่าเคสนี้นะคะ ลูกค้าต้องการที่จะใส่เพิ่มนะคะ เพราะว่าลูกค้านำไปบรรทุกของค่ะ ในส่วนของตัวกระบะของตัวรถนะคะ กว้างมากเลยค่ะ สามารถที่จะบรรทุกของได้แบบเต็มคันเลยนะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ สามารถเพิ่มรายได้ให้เรามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นนะคะ เราก็จะมีเป็นโปรโมชั่นรับรถ0 บาทนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ก็จะเป็นดอกเบี้ย 1.49% ค่ะ และสำหรับลูกค้าเก่ามิตซูแล้วก็เกษตรกรนะคะ จะได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ซึ่งภายในบอกเลยค่ะว่าแตกต่างจากรุ่นเดิมมากเลยนะคะ นี่คือแคปเตี้ยค่ะลูกค้าค่ะ มาด้วยจอทัชสกรีนนะคะ พวงมาลัยแบบใหม่ค่ะ แล้วก็ออกแบบภายในมาใหม่แล้วก็กว้างด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะคะ ซึ่งสามารถที่จะพับเก็บได้เก๋ๆแบบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเรามีกุญแจรีโมทให้กับคุณลูกค้าอยู่ 2 ดอกเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยที่ออกแบบมาเพื่อให้จับถนัดมือพร้อมกับระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยฝั่งซ้ายด้วยนะคะ ยังไม่หมดนะคะสำหรับตัวหน้าจอค่ะ ตัวนี้หน้าจอจะเป็นขนาด 10 นิ้วนะคะ จะเป็นระบบสัมผัสค่ะ ซึ่งสามารถรองรับนะคะ ระบบบลูทูธ Apple CarPlay ค่ะ แล้วก็ Android Auto Play ให้ด้วยนะคะ พร้อมเชื่อมต่อทุกความบันเทิงนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะใช้โทรศัพท์รุ่นไหนนะคะ ที่สามารถรองรับได้ใช้ได้หมดเลยนะคะ ทำให้ลูกค้านะคะเพิ่มสุนทรียภาพในการขับขี่นะคะ และก็สำหรับผู้โดยสารนะคะ ก็จะสามารถแบบฟังเพลงชิลๆสบายๆภายในรถได้เลยนะคะ เพราะว่าห้องโดยสารเนี่ยกว้างมากเลยนะคะ กว้างกว่ารุ่นเดิมเยอะเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบปรับมือนะคะ พร้อมกับในส่วนของตัวที่เราจะสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยนะคะ เกียร์นะคะแอนบอกไปแล้วนะคะ ว่าตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดค่ะ พร้อมช่องเก็บของนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะกว้างเลยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะจะเป็น Open Cab ให้แล้วนะคะ แคปเปิดได้ค่ะลูกค้าค่ะ บอกเลยค่ะว่ากว้างมากเลยค่ะ แล้วด้านหลังเนี่ยลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่ามันจะแคบนะคะ รุ่นนี้ค่ะบอกเลยค่ะว่ากว้างนั่งสบายนะคะ มาด้วยการที่เขาเป็นเบาะผ้านะคะ มันจะรองรับสรีระในการที่เรานั่งทางไกลๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะทำให้เราไม่เมื่อยล้านะคะ แล้วก็สะดวกสบายในการขับขี่ด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ แบบเปิดได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กว้างมากด้วยค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ปฏิวัติความปลอดภัยใหม่เลยค่ะ ทุกการขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบนะคะ ABS ค่ะ ระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกนะคะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวค่ะ แล้วก็ในส่วนของระบบป้องกันล้อฟรีนะคะ ซึ่งมีให้กับรุ่นนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของระบบ ABS ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ นอกจากรุ่นนี้นะคะจะประหยัดน้ำมันแล้วค่ะ ยังมีโปรโมชั่นที่ดีให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ บอกเลยค่ะว่าคุ้มจริงคุ้มจัดประหยัดมากเลยค่ะ ลูกค้าต้องลองดูนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถดูรถตัวจริงได้ที่โชว์รูมมิตซูอุบลตรงข้ามตลาดดอนกลางเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการรีวิวรถนะคะมิตซูบิชิตัวเตี้ยของเรานะคะ ไม่แต่งก็สวยค่ะ แต่งก็สวยลงล้อแม็กก็สวยนะคะสำหรับโปรโมชั่นที่แอนได้แจ้งไปแล้วนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 081 ค่ะ 876 4968 นะคะ ผู้จัดการฝ่ายขายดูแลเองทุกเคสเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถคิดถึงมิตซูอุบลค่ะ โปรโมชั่นดีๆมีที่นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอนจะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วเราจะมาลงคลิปใหม่ให้กับคุณลูกค้าดูนะคะว่ารถรุ่นใหม่ของเรานะคะ มีอะไรบ้างและแคมเปญดีๆ มีอะไรบ้างจากในส่วนของตัวเพจมิตซูอุบลนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube Channel ช่องนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย